สวัสดีค่ะ ตอนนี้เพจอย่าลืมเล่าที่สุรินทร์เหลานะคะ อยู่ที่ร้านเปิ้ลชาเวดดิ้งซึ่งเราทราบมาว่ามีดีไซเนอร์ชื่อดังของเรามาอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์แล้วก็เห็นความสำคัญของผ้าไหมสุรินทร์และทราบว่าจะมีงานยิ่งใหญ่ ระดับโลกที่เกิดที่สุรินทร์เลยอยากทราบว่า ผู้ที่นั่งอยู่ตรงนี้ช่วยให้นำตัวเองหน่อยค่ะว่าท่านคือใครค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีคุณแพทนะคะยูทูบเบอร์คนเก่งคนดังของสุรินทร์เนาะ
โอ้โห
นางมาเป็นคนแรกเลยวันนี้ที่จะมาล้วงลึกไวมากไวมากจริงๆคือ
ค่ะ ค่ะอย่าเพิ่งพูดเนาะ
อ่า
รอคนเข้ามาติดตามเยอะๆเนาะเดี๋ยวเราช่วยกันบอกกดไลค์กดแชร์ต่อด้วย
ค่ะ
เพราะวันนี้คุณไก่จะได้โปรโมทเพื่อให้คนใดที่สนใจอยากจะเป็นนางแบบเดินแบบที่เป็นลูกหลานที่อยู่ในสุรินทร์ทั้งหมดเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะเดี๋ยวบอกว่าช่วยกันกดไลค์กดแชร์ก่อน เพราะว่าจะได้ช่วยกันโปรโมทว่าจะมีกิจกรรมดีเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายน
ค่ะ ค่ะ
2021 ปีนี้
ใช่ค่ะใช่
นะคะซึ่งตอนนี้เราต้องการควานหานางแบบนายแบบที่เป็นลูกหลานชาวสุรินทร์ที่
โดยเฉพาะ
มีความสูงเท่าไหร่อะไรคุณไก่โอกาสจะเป็นคนมาบอกวันนี้เนาะแล้วก็กิจกรรมดีๆนี้ คุณไก่เห็นความสำคัญอย่างไรถึงคิดถึงผ้าไหมสุรินทร์และเลือกจังหวัดสุรินทร์เพราะว่าผ้าไหมมีสวยงามมากๆในประเทศไทย และคิดถึงจังหวัดเราด้วยค่ะ
แล้วทำไมต้องเป็นสุรินทร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก่อนอื่นก็ให้เข้ามากดไลค์และแชร์ที่เพจ
อย่าลืมเล่าที่สุรินทร์เหลา ชื่อเก๋ไหมค่ะต่อเลยค่ะ
<laughs> อย่าลืมเล่าที่สุรินทร์เรา
ค่ะเล่าคือแปลว่าเล่าสู่กันฟัง
อ่า
พ้องเสียงกับคนสุรินทร์ที่ เล่าคือสุรา
ค่ะ
เพราะคนสุรินทร์บอกว่าสมัยก่อนว่า มาสุรินทร์ต้องกินสุรา
มาโอ้โหขี้เมามากคนสุรินทร์นะคะ <laughs> มันดูแบบขี้เมามากเลยนะคะตอนนี้
ไม่ค่ะเป็นคนดีค่ะเป็นคนดีแต่มากินค่ะ
เป็นคนดีโอเค อันนี้เราจะเอาประเด็นไหนก่อนดีคุณแพท
ประเด็นคือตอนนี้คือคุณไก่
ทำอะไร เป็นใครทำอะไร
ทำโปรเจกต์อะไรยังไงเป็นใครแล้วอยู่ดีจะมาทำให้สุรินทร์สั่นสะเทือนในอีก 7-8 ประมาณสัก
สองเดือน
2 เดือนข้างหน้านี้อย่างไรคะเชิญค่ะ
สองเดือนจ่ ริงๆจริงๆแล้วไก่อ่ะเป็นดีไซเนอร์ซึ่งทำผ้านอกมาตลอดนะคะทำผ้านอกแล้วก็เขาเรียกว่า
อืม
ก็อุดหนุนผ้านอกเดือนละหลายๆแสนอยู่แล้วนะคะเราทำ process เนี้ยมานานแต่พอตอนหลังเนี่ยพอขึ้นแฟชั่นโชว์ครั้งแรกเนี่ยทำแฟชั่นโชว์แบบสไตล์ Exotic Asia ใช่ไหมตอนนั้นปี 2000ได้ครั้งแรกเลยเป็นโชว์แรก
ค่ะ อ่าอ่าอ่า อ่าฮะ
แล้วก็ตัวดังๆระดับประเทศดาราอะไรก็ไปเดินให้เนาะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นที่ฮือฮามาก แต่ที่สำคัญน่ะมันเป็นแบบนี้พอเอ๊ะเราดูเราทำ Exotic Asia เนี่ยรวมเอเชียทั้งหมดอย่างญี่ปุ่น อะไรนะญี่ปุ่น จีน มองโกเลีย อินเดีย สารพัดนู่นเลยมีทุกชาติเลยยกเว้นไทย
อ๋อเหรอคะ
เอ๊ะเราลืมไปหรือเปล่า พอกลับมาแฟชั่นนั้นเสร็จก็จริงๆอะรู้เปล่าวันในงานวันแฟชั่นโชว์เราใส่ผ้าไทยอะ
อืม
มันเป็นอย่างนั้นแต่ผ้าไทยที่เป็นเกาะอกเลยนะ แล้วกางเกงที่แบบผ้าไทยต่อเป็นชิ้นๆ
เหรอคะ
แล้วปักตามรอยต่อทั้งหมดเลยเขาเรียกว่าเป็นงาน
ค่ะ
handmade ซึ่งแบบมีค่าสูงแล้วมันแพงอ่ะเราก็ทำใส่เองทีนี้เราคิดในใจอยู่แล้วว่า เรามาตกตะกอนทำไมเราช่วยชาวบ้านเขาต้องเยอะแบบต่างประเทศอะเนาะผ้านอกเขาต้องเยอะ
ค่ะ
แต่ทำไมกับผ้าไทยมันไม่ดังสักทีอะคิดนะเป็นการบ้าน แล้วก็เริ่มทำการบ้านแล้วก็เห็นหลาย
ค่ะ
ๆ แบรนด์ทำมันก็จะเป็นชุดแบบเขาเรียก high-end จับต้องไม่ได้ไปงานเขาเรียกราตรีประมาณกลางคืนนะพูดถ้าพูดถึงงาน
อืม
gala dinner หรืองานที่ high class จะต้องมีผ้าไหม ถูกต้องไหมคะอันนี้ผ้าไหมไม่ตอบโจทย์ดูเหมือน หวดกันเท่าไหร่ก็ไม่ปังสักที นี้เราก็ลองมาทำเป็น เราทำเป็นสไตล์เราสไตล์เราก็แบบออกกีๆเก๋ๆล็อกๆอะไรแรงๆอะไรเนี้ยเราชอบอย่างเงี้ยพังๆอยู่แล้วเราก็เอามา mix มา match กับ ผ้าไทยดูปรากฏเราก็เอาเริ่มเอายีนมา
ค่ะ
match กับผ้าไหม เอาผ้าวูของเมืองนอกอิตาลีมา match กับผ้าไหม เอาผ้าทางเหนือมา match กับผ้าญี่ปุ่นอะไรแบบนี้นั่นเป็นมันเป็นแรงบันดาลใจจากสิ่งรอบๆตัวเรา
ค่ะ อืม
คือเราอยากทำให้ผ้าไทยเป็น modern อะ
อืม
เป็น modern และเป็นฟอร์มที่แบบ international แล้วหลาย ๆ คนเด็ก ๆ หรือวัยรุ่นที่ปัจจุบันน่ะได้จับต้องได้ใส่จริง ๆ ได้ อย่างใส่ไปเที่ยวใส่ไปปาร์ตี้ เป็นเกาะอกสายเดี่ยว จริง ๆ เขาใส่กันอยู่แล้วไงเด็กรุ่นใหม่อะเนาะแต่เพียงแต่เราทำให้เขาแบบเขาเรียกว่า
อ่าฮะ ค่ะ
funky มากขึ้นไปปาร์ตี้ก็ได้ไปอะไรก็ได้พอชุดถ้าชุดพันผูกหรือว่าชุดใส่บาตรอะไรเงี้ยก็คือไม่ต้องมาปรึกษาไกลหรอก
ค่ะ
<laughs> เยอะแยะถูกต้องไหมคะแต่ถ้าเกิดเป็นผ้าไทยที่ใส่ในชีวิตจริงได้มาหาไก่ได้เลยค่ะ
อืมใช่ อ๋อค่ะ
อะไรแบบนี้ และทีนี้เราก็เดินทางไปทั้งเหนือใต้ ไปนราธิวาสเราก็ไปสมุยไปหลายที่มากในประเทศไทย แต่ ที่สุรินทร์ไม่เคยมา
อ๋อค่ะ
ค่ะและอันนี้มีน้องคนหนึ่งน้องซาร่าเนาะน้องซาร่าทิมเนี่ยเขาก็เป็นเหมือนแฟนคลับ คอยอุดหนุนหน้ากากช่วงที่โควิดปีที่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราทำหน้ากากขึ้นมาขายน้อง support เป็น 20-30 อัน หน้ากากไก่ไม่ใช่ถูกนะ หมายถึงคนเขาเหมือนบริจาคเลย บริจาคเอาผ้าไทยมา mix กับผ้านอกอย่างเวอร์ซาเช่ผ้าพราด้าอะไรเงี้ยมา mix เป็นสมบัติที่เราหวงส่วนตัวมา mix กับผ้าไหมไทย ผ้าฝ้ายไทย ผ้าทางเหนือทางใต้ ก็กลายเป็นโปรเจกต์ แฟชั่นต้านโควิด -19 ตอนนั้น
เป็นที่มาทำให้รู้จักคุณซาร่า
ใช่ซาร่าคือใคร
อ่า อืม
อันนี้จะตอบแล้วซาร่าคือชาวสังขบุรี
อำเภอสังขะ
นะคะ อำเภอสังขะ
จังหวัดสุรินทร์
จังหวัดสุรินทร์ใจสังขบุรี
<laughs> สังขบุรีนี่อันนั้นคือปรากาญจนบุรีค่ะ
<laughs> ขอโทษค่ะ
โอเค ไม่เป็นไรเล่นมุกค่ะเล่นมุก
นะ
<laughs> ต่อเลยค่ะต่อ
<laughs> ก็คุณซาร่าเป็นชาวสังขะนางก็โอเคทำไมเราอยากมีแฟชั่นที่ดีๆแบบนี้บ้างพอไปเห็นไก่ที่สมุยพี่ไก่มาทำให้สุรินทร์แบบ
อืม
funky แบบนี้บ้างไหมเห็นแล้วก็แบบ
อืม
มันเหมือนถ้าดีไซเนอร์ที่นี่เขาพูดอย่างน้องตาโตเขาก็จะบอกว่าเหมือนแฟชั่นบุญบั้งไฟเขาไม่อยากมาอะไรอย่างเงี้ยมันจัดแฟชั่นแต่ละครั้งมันก็เหมือนย้ำย้ำย้ำตอกย้ำความเดิมๆเข้าใจป่ะมันไม่มีอะไรแบบใหม่ๆหรือทันสมัยลงมาแบบอย่างถ่องแท้
อ๋อ ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
ทีนี้ก็เลยมากับซาร่ามาไม่เป็นทางการส่วนใหญ่แล้วพี่ไก่ จะไปเยี่ยมจังหวัดนู้นจังหวัดนี้โดยท่านผู้ว่าเชิญมาหรือว่าคนระดับสำคัญของจังหวัดเนี้ยเชิญให้พี่ไก่ไปแต่นี้ที่สุรินทร์เนี่ยน้องซาร่า
ค่ะ ค่ะ
เขาเชิญมา <laughs> โดยที่ไม่ได้ผู้ใหญ่เชิญมาเราก็เลยแบบว่าเราก็ไปลองผิดลองถูกเราก็ไปกันเองนะได้ลิงก์กับคนนั้นคนนี้เพื่อไปดูตามภาษาของเราเองบ้างเขาเรียกมา
อืม ค่ะ
เหมือนลงพื้นที่ด้วยตัวเองเราได้เห็นความมหัศจรรย์ของที่นี่ก็คือที่อื่นเขาอาจมีไหมลายเดียว
อืม
แล้วก็หวดให้ดังไปเลยแต่สุรินทร์
อืมอืม
นอกจากผ้าโฮอันบรมหรืออะไรพวกนี้ โอ้ my god มัดหมี่หรืออะไรแบบเนี้ย
มัดหมี่ แล้วยกดอกอีก
โอ้เยอะแยะมากเหยียบเหาะอะไรของนางฉันก็มารู้ที่นี่อะนะ
อ่า เออ <laughs> ได้สับมาด้วย
มันมากมาย
โอเค
มันมากมายจนไก่นั่นคือที่อื่นเขาใช้อันเดียวหวดแล้วเขาดังแต่สุรินทร์น่ะมีหมื่นกว่าลาย
อ่า อืม
เฮ้ยแบบชาวสุรินทร์เก่งงานอาร์ตขนาดนั้นเหรอแบบทอลายแล้วคุณย่าคุณยายเนี่ยทำเงี้ยลายงูอายุ 70 80 ช่วยดูนะคะ
อืม อืมอ่ะคุณไก่พูดไปด้วยเราจะให้เห็นเนาะ
เนี่ยลายงู
ว่านี่เป็นผ้าไหมจริงๆนะคะเป็นลายงู100%เนาะ
100%
นี่คือตัดออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วโดยคุณไก่อูกัสเนาะ
100% ค่ะ
อ่าต่อเลยค่ะ
อันนี้ 100% Thai silk นะคะ
อืม
made จากมือคุณยายที่แบบอายุ70ขึ้นเลยค่ะมาทำแล้วก็กว่าจะได้แบบอย่างนี้
อ๋อ อ๋อ
นอกจากลายงูมีลายจระเข้ด้านนู้นนะคะลายจระเข้อยู่ด้านนู้นนะคะ
อืม ค่ะเอออ่ะ
แล้วก็เห็นความมหัศจรรย์
อันนี้คือฝีมือการออกแบบของคุณไก่อูกัสทั้งชุดเลยนะ
ใช่ ผ้าไหมใส่กับยีนอะไรเงี้ยแบบใส่ยังไงผ้าไทยให้ไม่แก่แล้วใส่ให้เก๋ใส่ให้ชิคเขาเรียกว่าใส่ให้สนุกใส่ให้มันใส่ให้
อืม
funky เพราะฉะนั้นใส่ให้สนุกกันทุกวันได้ด้วยดีไซน์ที่เป็น High End Streetwear ในสไตล์ของอูกัสนะคะเขาบอกถ้าเกิดจะ unique ต้อง we are unique we are อูกัสถ้าเกิดงั้นผ้าไหมสุรินทร์ก็จะต้องเป็นแบบนี้ต้อง unique ให้ได้ด้วยใจเราทีนี้ก็ได้
ค่ะ
ไปจับมือกับ กรมหม่อนไหมที่กรุงเทพนะคะโดยคุณวิทย์ผ่านคุณวิทย์มหาชนคุณวิทย์บอกไก่มาทำให้แบบผ้าไหมฮือฮาร่วมกันเถอะ
อืม
ไปดูไปจับมือกับกรมหม่อนไหมท่านปราโมทยาใจท่านอธิบดีนะคะของ กรมหม่อนไหมที่กรุงเทพเลยนะคะที่คุมกรมหม่อนไหมทั่วประเทศก็ได้ไปผุดโปรเจกต์หนึ่งขึ้นมา ซึ่งน่าจะเป็นโปรเจกต์ on tour เลยประมาณ4ภาคอย่างเงี้ยก็ผุดโปรเจกต์กับท่านขึ้นมา
อืม
on tour 4ภาคของผ้าไหมนะเหนือใต้ออกตกและภาคกลาง
ค่ะ ค่ะ อืม
โดยจริงๆอ่ะตรงเนี้ยพี่ไก่เสนอท่านเองแหละว่าให้เลือกสุรินทร์ท่านก็บอกทำไมเพราะกุ๊กไก่เนี่ยคุ้นกับที่นี่แล้วก็เห็นความมหัศจรรย์ของเมืองแห่งราชินีไหมไม่ใช่ผ้าโฮชิ้นเดียวนะที่เราจะเรียกราชินีไหมไม่ใช่เขาบอกไก่ให้นิยามเสมอว่าถ้าราชินีไหมอยู่ที่อีสานแล้วราชาแห่งผ้าทอก็อยู่ทางภาคใต้เหมือนกันเห็นไหม
อืม อือหือ อืม
ทุกภาคของเรามีของดีเป็นส่วนตัวเลยค่ะ เพราะฉะนั้นโปรเจกต์อีสานแฟชั่นวีคเลยไก่เลยตั้งชื่อโปรเจกต์นี้เพื่อเสนอท่านว่าอีสานแฟชั่นวีค
อืม ค่ะ ค่ะทีนี้เป็นไฮไลท์ของการไลฟ์สดวันนี้เลยต้องการนายแบบนางแบบอย่างไรมาในการเดินแบบอีกประมาณ2
2021 นะคะ
เดือนข้างหน้านี่ประชาสัมพันธ์เผื่อว่ามีคุณพ่อคุณแม่ลูกหลานชาวสุรินทร์รับชมเพจอย่าลืมเล่าที่สุรินทร์เหล่าแล้วจะได้แชร์ต่อแล้วก็ติดต่อมาและให้เบอร์ติดต่อว่ายังทันอยู่ไหมคะเชิญเลยค่ะ
ค่ะเอางี้นะคะสำหรับนางแบบนายแบบเนี่ยเราต้องการช้างเผือกของสุรินทร์ที่คิดว่าตัวเองเดินแบบได้ และซ้อมเดินแบบมาแล้วแล้วเก่งและปัง อายุไม่เกี่ยงเนาะ
อืม
อายุไม่เกี่ยงแต่เพียงแต่
เดี๋ยวไม่ได้ค่ะเดี๋ยว50อยากเดินนี่ทำไงอะคะ
อ๋อก็ต้องปังมากเลยต้อง
ได้ปะ
fierce อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เหรอโอเคโอเค
<laughs> ต้องปังต้อง fierce หุ่นดี
โอเค อ่า
ก็กำหนดของนางแบบนะคะสูง เริ่มที่170
สำหรับสุภาพสตรี
yes สุภาพสตรี170ถึง175 พูดง่ายก็ต้องสูงเก๋สวยไม่สำคัญ
โอเค อ่า ค่ะ
ขอเก๋เท่
นางแบบนี้ไม่ชอบต้องการความสวย
ขอเก๋ค่ะ
ต้องการคนเก๋
คนเก๋เดินบุคลิกดีบุคลิกภาพดีนะคะเพราะหน้าแต่งเอาได้หุ่นแต่งไม่ได้เพราะ
เยาวชนลูกหลานนักศึกษาได้หมดเลย
ได้หมดเลยค่ะน้องที่นี่มีราชภัฏอะไรมั้งคะ
ราชภัฏสุรินทร์ค่ะ
อ๋อมราชภัฏสุรินทร์และที่ไหนคะ
มเกษตรสุรินทร์ค่ะวิทยาเกษตรสุรินทร์ค่ะมเทคโนโลยี
อ๋อ นอกจากต้องการนางแบบแล้วพี่ไก่ยังต้องการดีไซเนอร์นะ
อ๋อเหรอคะงั้นก็ประชาสัมพันธ์ด้วยว่าตอนนี้มาถ่ายทอดสดบรรยากาศวันนี้คืออยากให้ชมว่าคุณไก่โอกัสอยู่สุรินทร์จริงๆเพราะว่า
ค่ะ
background ของเราเป็นร้านเปิ้ลชาเวดดิ้งนะคะที่เป็นร้าน
ค่ะ
เสริมความงามเกี่ยวกับเรื่องการแต่งงาน
Wedding
เวดดิ้งหมดเลย
เป็น Wedding Planner เนาะ
นะคะ เราก็เลยมาบอกว่านะวันนี้คนที่รับชมเนี่ยเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นดีไซเนอร์ที่รับชมตอนนี้และจะมาชมย้อนหลังว่าสนใจจะร่วมในกิจกรรมวันที่เท่าไหร่และต้องการอะไรจากที่คนที่จะรับชมตอนนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วไก่ต้องการอย่างที่สุดไก่มาตรงนี้มาสุรินทร์เหมือนลูกหลานฝากเนื้อฝากตัวแบบลูกหลานมาช่วยสุรินทร์อย่างจริงจังถ้าชาวสุรินทร์ไม่ช่วยไก่แล้วในวันที่ 20 21 งานเราจะปังไม่ได้ เราจะเป็น host สำหรับงานใหญ่นี้ร่วมกันไม่ได้
อ่าฮะ
งานนี้ไม่ได้จัดเพื่อใครนะคะใครไม่ได้ประโยชน์คนสุรินทร์ได้ประโยชน์นะคะ
อืม
ได้ประโยชน์ตรงไหนข้อ1 เด็กๆเยาวชนที่มาร่วมเป็นนางแบบและนายแบบเหล่านั้น จะได้ห่างไกลยาเสพติด เพราะมี activity ที่ดีเพื่อน้องต่อยอดได้เป็นนางแบบ
อือฮึ
ซูเปอร์โมเดลในอนาคตนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าชายหรือหญิงอ้าวเมื่อกี้พูดต่อของหญิงนี่สูง 170ถึง175 เดินแบบมาเป็นหน้าตาเก๋ไก๋นะคะ
ค่ะ อ่า
เพราะพี่ไก่คงไม่มีเวลา train เพราะนั้นภายใน 2 เดือนเนี่ยใครยังเดินไม่เป็นเดินเตาะแตะเดินไม่เก่ง 2 เดือนนี้คุณไปเคี่ยวกรำมาให้โอกาส
อืม
2 เดือนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนผู้ชายพี่ไก่ขอเท่ เท่เท่หมายความว่าคุณไม่ต้องหล่อแบบ ตุ้ยธีรพัฒน์หรือว่าอะไรอย่างนู้นนี่นั่นยกเป็นณเดชน์มา แต่พี่ไก่ขอคนท้องถิ่นที่เก๋ๆ สมมติsuppose เป็นคุณบัวขาวใช่ไหมบัวขาว
อืม
คุณบัวขาวก็มี character ของเขาที่แบบโดดเด่น เขาเรียกว่าเป็น unique ของที่สุรินทร์หรือคุณจาพนมอะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ไก่อยากได้ช้างเผือกที่เป็น icon style ของสุรินทร์เลย เพื่อมาร่วมเดินแบบผู้ชายนะ
ค่ะ
ขอเก๋เท่ อย่าคิดว่าตัวเองไม่หล่อไม่กล้ามา พี่ไก่ขอคนหุ่นดี เดินแบบดีนะคะ
ค่ะเขาว่ารอชมนานแล้วขอเบอร์ติดต่อเลยค่ะว่าอยากเป็น
<laughs>
นายแบบนางแบบในงานดังกล่าวเลยค่ะ
เอาอย่างนี้นะคะ การติดต่อของพี่ไก่มีหลายช่องทางมากมี
มีสองช่องทางเนาะ
3 ช่องทางใน Line ใน Facebook ใน Messenger นะคะ แล้วก็ที่ Facebook Fanpage ของพี่ไก่นะคะ
ค่ะ
ก็จะมีอูกัสพีอุมากรนะคะ
สะกดหน่อยค่ะ
UKAS แบรนด์ของพี่ไก่ชื่ออูกัสนะคะ UKAS แล้วก็เว้นวรรคนะคะ PEER Peer UMAKORN อุมากรนะคะ P อุมากร เพราะฉะนั้นอูกัส P อุมากรเนี่ยจะรองรับอยู่ตรงนี้
อืม
แล้วนอกจากนี้เดี๋ยวเราจะทำเพจขึ้นมานะคะ เป็นอีสานแฟชั่นวีค 2021 at สุรินทร์
อ้าว
EP 1นะคะ ที่สุรินทร์นี้นะคะขึ้นมาแล้วให้น้องเข้าไปดูในนั้นได้นะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์พี่ไก่
ค่ะ
088
088
ค่ะ 969 1442 แล้วก็อีกเบอร์นะคะ
969 1442 และอีกเบอร์นะคะ
093
093
364
364
4151 ค่ะ
4151
4151ใช่แล้ว
หรือถ้าไม่ว่างก็ติดต่อมาเบอร์ร้านนี้เนาะ
ใช่ค่ะ คุณเปิ้ลชาก็ได้ค่ะ
คุณเปิ้ลชาเวดดิ้ง
คุณปีชากระสัง Facebook นะคะ แล้วก็ที่คุณเปิ้ล Apple Red Makeup นะคะ Apple Red Makeup
หรือ Facebook ของคุณชื่อปรีชานามสกุลกระสังง่ายภาษาไทยนะคะขอไข่กะลันเนาะกระสังก็คือติดต่อมาได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในการจะเดินแบบเพราะว่าตอนนี้เราใช้สถานที่ในการถ่ายทำเนาะก็ต้องขอบคุณสถานที่เปิ้ลชาเวดดิ้งด้วยแล้วก็คิดว่าคุณไก่จะ
ใช่ ใช่ ใช่
นำพาผ้าไหมสุรินทร์ของเราโด่งดังไปกว่านี้ และคิดว่าทุกคนที่รับชมในวันนี้ถ่ายทอดสดวันนี้ และมาชมย้อนหลังจะติดต่อกลับไปอย่างไว แล้วก็ได้เป็นหนึ่งในนางแบบนายแบบที่ร่วมเดินย้ำอีกทีคือวันที่เท่าไหร่คะย้ำๆเลย
ใช่ 20 21 เดือนมิถุนายนนะคะ
ที่ไหนสถานที่
ที่โรงแรมแกรนด์บอลลูมนะคะ4 partition ติดกันเลยใหญ่ต่อกันเลยนะคะ
ที่ไหนคะโรงแรม
โรงแรมทองทาริน
อ๋อหมายถึงว่าจะเดินแบบที่โรงแรมทองทาริน
ใช่ห้องแกรนด์บอลลูมที่ว่าใหญ่ที่สุด
ห้อง ที่ แต่งงานที่ใหญ่ที่สุดเปิดเต็มห้องเลย
ใช่ ใช่เปิดเต็มห้องเลยค่ะก็
ตั้งแต่เวลาเท่าไหร่คะถ้าเกิด
ค่ะ
ว่าเดินแบบจริงๆในเวลา
จริงๆก็ประมาณน่าจะ2 ทุ่มทุ่มกว่าเกิด2 ทุ่ม2 ทุ่มอะค่ะเป็นไฮไลท์การเปิดงาน
อ๋อเป็นไฮไลท์
ค่ะแต่เราเริ่มงานกันตั้งแต่ น่าจะ9 โมงกว่าขึ้นไปจะมีบูธผ้าไหมนะคะผ้าเก่าโบราณของสุรินทร์มาโชว์และโชว์การถักทอผ้าไหม
ค่ะ อ๋อ
whatever นิทรรศการใหม่ให้ชมและที่สำคัญขอแรงขอใจ
โอ้
ชาวสุรินทร์ทั้ง 17 อำเภอมาบูธในวันนั้นเลย
อ๋อ
เราจะทำบูธไว้ให้ท่านเลยค่ะสำหรับชาวสุรินทร์นะคะมี 17 บูธเพื่อรองรับบูธผ้าไหมสุรินทร์ 17 อำเภอ
โอ้ สุดยอดเลย
และคนที่จะมาช้อปปิ้งในวันนั้นฟังดีๆนะคะ
อ๋อ
เราจะมีดีไซเนอร์ ซึ่งเป็นตัวกลั่นของจังหวัดสุรินทร์คอยออกแบบให้จำนวน 4-5 คน เพราะฉะนั้นพี่ไก่เลยขอแรงนะคะอย่างน้องทาทาเคนจินะคะแล้วก็คุณโต้งนะคะไก่โต้งแล้วก็ น้องมอราชภัฏหรือน้องเบสนะคะที่ออกแบบให้คนสุรินทร์หลายๆคนเนี่ยมาช่วยนั่งตรงนั้นแล้วก็มาร่วมในงานเดินแบบด้วยเพราะน้องๆพวกนี้ถ้าตัวกลั่นจริงๆมาประชุมกันสักครั้งแล้วส่งผลงานมาให้พี่ไก่นะคะเดี๋ยวเรามา brief กันว่าแฟชั่นของน้องจะออกมาในรูปแบบไหนเพราะหัวข้อมันจะต้องเป็น High End Streetwear นะคะ น้องๆตัวกลั่นของที่เนี่ยดีไซเนอร์ต้องมาออกแบบร่วมกับพี่ และพี่ไก่จะเป็นคนพิจารณาว่า ชุดไหนโอชุดไหนไม่โอจะปรับกันยังไงที่จะขึ้นเวที
อืม
ร่วม fashion week ด้วยกันได้ คือให้โอกาสน้องๆเขาเรียกช้างเผือกที่เมืองสุรินทร์ด้วย ไม่ว่าจะเป็นดีไซเนอร์อะไรแบบนี้หรือช่างแต่งหน้าฝีมือดี อยากจะมาจอยมาแต่งหน้าให้ซุปเดลเขาเรียกซุปเดลนะซูเปอร์โมเดลอะแหละสั้นๆก็ซุปเดล
แล้วก็เชิญชวนคนที่แต่งหน้าเป็นแล้วอยากมาแต่งหน้าในสำหรับการเดินแบบโมเดลวันนั้นก็ได้เนาะ
เก็บ port เอาไว้ ใช่
อ่า
และที่สำคัญ ช่างภาพ photographer นะคะ ที่คิดว่าในการวิ่งอะไรต่างๆเนี่ยคุณอาทรแสงสมวงศ์นะคะ ท่านก็ให้คำแนะนำว่า หรืออย่างคุณเจี๊ยบกีฬาสยามว่าเชิญ recruit ช่างภาพตากล้องทั้งหมดเลย ประกาศไว้นะที่นี้เชิญมาถ่ายในงานนี้เลยได้เลยนะคะ ไม่มีปัญหาถ้าเกิดคุณอยากเก็บ
อืม
port หรืออยากมีผลงาน หรือว่าอยากมา แสดงมาร่วมในงานนี้เชิญมาได้เลยนะคะ และที่สำคัญเดี๋ยวคงมีการจิบน้ำชา
อืม
กับพวกยามบ่ายกับพวกดีไซเนอร์และจะมี casting นะ casting นางแบบ แล้วมีงานแถลงข่าวเก๋ๆที่เปิ้ลแอนชาเนี่ยแหละค่ะมามีจิบน้ำชายามบ่ายกับไก่อุกัสนะ
อืม ค่ะเยี่ยมมากเลยค่ะ
แล้วก็แถลงกันแบบยาวๆเลยว่าจะเชิญมาทั้งหมดนะคะที่นี่ก็คงต้องฝากประชาสัมพันธ์เลยนะคะตรงนี้
งั้นแสดงว่าวันดังกล่าวเนี่ยนอกจากว่าจะได้ชมการเดินแบบเนี่ยต้องเสียค่าเข้าชมในการเดินแบบวันสำคัญนั้นไหมคะ
จริงๆเนี่ย
เรามีการ คุยไว้เบื้องต้นแล้วเราทราบว่าจะมีการขายสินค้าเป็นผ้าไหมนี่คือ
ใช่
คนที่มาจะได้2แบบก็เลยต้องถามว่าคนถ้าเกิดว่าติดตามรับชมนี้แล้วจับไปลงช่อง YouTube เนี่ยสนใจอยากมาดูแบบผ้าไหมแล้วก็มีผ้าไหมแต่ละอำเภอ17อำเภอมาในบูธวันนั้นด้วย
ค่ะ
การรับชมการเดินแบบเบื้องต้นก่อนว่าทางผู้จัดงานหรือว่าคุณไก่โอกัสหรือว่าทางสปอนเซอร์อะไรก็ตามเนี่ยค่ะคิดว่าจะเก็บค่าใช้จ่ายอะไรไหมเพราะบางคนเขาจะได้วางแผนไปบอกต่อเลยว่าอย่างน้อยถ้าฉันไม่ได้เป็นผู้เดินแบบ
ค่ะ ค่ะ
นางแบบนายแบบหรือว่าเป็นดีไซเนอร์คนสุรินทร์หรือว่าเป็นช่างแต่งหน้าที่อยากจะมาร่วมแจมอยากขอมานั่งตรงเนี้ยทำยังไงดีคะเขาจะได้วางแผนในการล็อกวันไว้เลย
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นะคะ
อ่า
คนที่จะมาร่วมงานนะคะ เราก็จะมีเปิดให้เข้าชมฟรีอยู่แล้วนะคะ มาชมฟรีเลยแต่ถ้าเกิดเป็นที่นั่งแบบ
อืม
VVIP เรามี VV 2 ตัวนะคะ VVIP
อ่า V สองตัว double super VIP
ค่ะใช่ แล้วก็จะมี
อ๋อ
VIP ซึ่งระดับพรีเมียมสำหรับสปอนเซอร์ สปอนเซอร์เนี่ยในการจัดงานครั้งนี้ก็ต้องมีสปอนเซอร์แน่นอน
ค่ะ
สปอนเซอร์หลักของเราอยู่ที่กรมหม่อนไหมนะคะ แล้วก็ลำดับต่อไปนี่ก็แล้วแต่ที่ว่าสปอนเซอร์ที่จะสนับสนุนในด้านต่างๆ
อธิบดีกรมหม่อนไหม ค่ะ
ที่เข้ามาดูแลเรา มันก็จะทำให้แบบว่าผลงานของชาวสุรินทร์แข็งแกร่งมากขึ้น
ค่ะ
นะคะ เพราะงานนี้เราเป็นเมืองหม่อนไหมเนอะเราก็ต้องโชว์หม่อนไหม และกรมหม่อนไหมจัดงานทั้งทีก็หวังไว้ในอนาคตเพื่อที่เราพี่ไก่จะพา
อืม
ผ้าไหมเหล่านี้สู่ international ได้อะค่ะ มันประมาณนั้น เพราะฉะนั้นงานที่เกิดในสุรินทร์ครั้งแรกครั้งนี้เขาเรียกว่าผ้าไหมเนี่ยจะมีคนเขาเรียกว่าการมาชมงาน เราไม่ได้เสียค่าดูอะไรนะคะ ก็จะมีแต่ที่เป็นสปอนเซอร์ที่จะได้นั่งระดับ
โอเค
front row ประมาณนั้น
ค่ะ
และน้องๆที่อยากชมแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดให้ลงทะเบียนค่ะ เราจะได้ทราบว่ามีแขกประมาณกี่คนนะคะ อย่าง
อืม
จังหวัดหรืออำเภอต่างๆ อย่างท่านนายอำเภอลงไปอยากให้ช่วยกันประกาศ นะคะ ว่าแต่ละอำเภอมาร่วมงานนี้ได้เลย มาช็อปไก่อยากชวนมาเที่ยวไทยเท่นะคะ ใส่ผ้าไทย ใส่ผ้าไหมไทยเที่ยวไทยยิ่งโคตรเท่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นมาใส่ไหมสุรินทร์และเที่ยวสุรินทร์กัน
อืม
แล้วว่าจะเท่แค่ไหนไก่ก็อยากจะให้มาติดตาม ส่วนน้องๆเนี่ยมีกระซิบอันนึงคุณแพทย์ขา
ค่ะ
น้องๆที่ เป็นโมเดลคิดเนี่ยน่าสงสารอะ นางก็กรี๊ดกราดของนางเนาะนางอยากมาเดินงานพี่ไก่เดี๋ยวพี่ไก่ขอเซตสำหรับแฟชั่นผู้ใหญ่เสร็จเดี๋ยวลองดูนะคะ
อ๋อ อืม
ว่าแฟชั่นเด็กเนี่ยมันจะลงได้ไหมถ้าลงได้ไม่เสียเวลามากพี่ไก่จะลงพยายามที่จะลงให้แต่มีข้อแม้ธีมในวันนั้นต้องใส่ผ้าไหมสุรินทร์มาเท่านั้น
อืม ค่ะ ตีมวันนั้นเลย
ใช่ใครไม่ใส่ผ้าไหมเสียตังเข้า
ขอความร่วมมือ โอเค
โอเคไหมคะเด็ดขาดนะคะ
คือดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวกันคืออย่างน้อยก็เป็นอะไรเกี่ยวกับผ้าไหม
อันนี้เด็ดขาดแล้วนะคะ ใช่
อนุญาตถือว่าคุณเข้าคอนเซปต์
ใช่เขาเรียกคอนเซ็ปต์ต้องเป็นผ้าไหมสุรินทร์
เนาะ ตั๋วเข้าชมเป็นชุดผ้าไหม
ใช่เป็นชุดผ้าไหมค่ะแล้วคุณต้องลงทะเบียนนะคะคุณจะมีบัตรอิเล็กทรอนิกส์แล้วคุณต้องปริ้นออกมาโชว์ให้เราว่าคุณชื่อนี้ชื่อนี้ลงทะเบียนแล้ว
อ่างั้นเหรอ อ่าโอเค อืม โอเค
นะคะประมาณนั้น
ค่ะ
แล้วก็พวกช่างภาพหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่สปอนเซอร์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์เบอร์ใหญ่ของที่นี่นะคะไก่อยากให้มาสนับสนุนเยอะๆอยากให้เห็นสุรินทร์เติบโตไปในทิศทางที่ ว้าวไม่จำเจไม่ซ้ำซากไม่เดินแบบที่แบบว่าเดินดูกันเองแกอยากให้สุรินทร์เดินให้ชาว คนไทยทั่วประเทศดู พอเปิดโควิดหายเปิดประเทศเมื่อไหร่เราจะเดินให้ต่างประเทศดูจะเริ่มกันที่แบบดูไบเลยดีไหม
โอเค
ยูไนเต็ดอาหรับอิมิเรตหรือว่าจะไปยุโรปเราพากันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นอย่าลืมสนับสนุนนะคะถ้าเกิดคนอีสานหรือคนที่อยู่แถบนี้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์สุรินทร์หรือศรีสะเกษถ้าไม่มางานนี้ถือว่าคุณผิดมหันต์นะคะงานนี้ไก่มาช่วยชาวอีสานแล้วชาวอีสานก็ทอดทิ้งไก่
อืม โอเค ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้เช่นกันนะขอร้องเลยค่ะและทีมฮาเล่แก๊งฮาเร่ทั้งหลายถ้าอยู่ที่นี่มา support นะคะอยากให้มาดูแฟชั่นโชว์ครั้งนี้สาวๆแบบเก๋ๆเท่ๆนะคะเราจะได้รู้ว่าชาวสุรินทร์ไม่แพ้สวยไม่แพ้ จังหวัดไหนๆเลยคุณแพท
ค่ะขอบคุณคุณไก่มากๆเลยนะคะที่จะทำให้ผ้าไหมสุรินทร์จริงๆแล้วโด่งดังมานานแล้วแต่ว่าจะโด่งดังไปมากขึ้นโดยดีไซเนอร์เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย
ใช่
ผ้าไหมเนี่ยมีการนำมาใส่แต่ละวันแต่ละวันมากขึ้นและทุกวันศุกร์จะมีการรณรงค์หน่วยงานราชการเนาะตอนนี้คือใครสนใจทราบมาว่าคุณไก่ยินดีออกแบบให้ฟรีด้วยใช่ไหม
สบายเลยค่ะค่าออกแบบฟรี
ตอนนี้คุณไก่อยู่เนี่ยด้านหลังเนี่ยแพทเห็นใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นแบบว่าผ้าไหมโฮเนาะเราขอเคลื่อนไหวนิดหนึ่งนะคะ
ฝีมือเรา เชิญเลยค่ะมาดูเลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยยินดีค่ะ
เราขอเคลื่อนไหวเป็นว่าคุณไก่ออกแบบไม่ธรรมดานะคะนี่เลยค่ะ
อันนี้จะเป็นแขนเหมือนขาหมูแฮมแบบยุคเรเนซองส์มันจะเป็นแบบนี้ข้างหน้าเนี่ยจะระบายนะคะ
อืม
เราแทนด้วยลูกไม้ด้วยชีฟองซึ่งไม่แย่งซีนความโดดเด่นของผ้าโฮอย่างเด็ดขาด
อืม
และดูช่วงหลังใส่ผ้าไหมแล้วมันร้อน
โอ้เซ็กซี่โอ้ว้าว
<laughs> ใส่ผ้าไหมแล้วมันร้อนอะค่ะก็เลยบางคนไม่ชอบต่ำขนาดนี้ก็เจาะสักนิดนึงเพื่อที่ระบายอากาศเพราะจริงๆแล้ว
โอ้
ไก่ก็เป็นคนไม่ชอบใส่แขนยาวเหมือนกันตัวจริงอะเนาะเราก็จะใส่แขนกุดอะไรแบบนี้แล้วก็
อ๋อตัวจริงฮะ อืม
ต้องมีเจาะอะไรสักนิดนึงเพื่อระบายอากาศ
อืมอันนี้เป็นคอนเซปต์คุณไก่อูกัส <laughs> วันนี้แต่ง
ข้างหน้าเรียบร้อยคุณครูขาหนูถูกอะไรนะระเบียบค่ะแต่หันหลัง
ข้างหน้าเรียบร้อยข้างหลัง อ่า อันนั้นก็คือโอ้โหแบบว้าวเลยนะอะไรนะหนาวทีหนาวทีเลยใช่ไหม้
ใช่อันนี้ซิ นตีนแดงเราทำมาเพื่อโชว์โดยเฉพาะเลยค่ะเนี่ยซิ่นตีนแดงกับ
เออ เออ
fur นะคะซิ่นตีนแดงกับ fur แล้วดูนี่นะคะเสื้อตัวน้อยตัวนิดนะคะผูกคอ
เออ ค่ะอันนี้ก็เป็นไหมนะ
และโบมาผูก
อ่า
รอบตัวทั้งหมด
ค่ะ
สวยงามมาก
สวยงามมากเนาะ
นะคะ
และที่สำคัญค่ะยังไม่จบเนาะเรามาดูเต็มเต็มตัวระหว่างผ้าไหมผืนนี้เนาะที่คุณไก่ออกแบบนะคะขออนุญาต
ค่ะ
present อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นผ้าไหมนะคะผ้าไหมเขาเรียกว่า ลายงูทอเลียนแบบลายงูนะคะทำจาก
อืม
100% Thai silk นะคะของไหมทองสเลนอันนี้แกเป็นสปอนเซอร์ให้พี่มานะคะให้ผ้ามาเยอะแล้วตอนนี้ก็คนสั่งจนหมดแล้วค่ะตอนนี้สั่งตัดจนหมดรวมถึงครอบครัวแกก็สั่งเองด้วยสั่งตัดค่ะสั่งตัด
อืม แบรนด์ไหมทองสเรน อืม อืม อ๋อสุดยอดจริงๆนะ
เพราะมันเก๋มันเขาเรียกว่า
อ่า
มัน glam อะค่ะ
ค่ะ
มันจะล็อกจะร้ายมันเท่ด้วยอะค่ะนะคะเท่ด้วยเนี่ยไหมสุรินทร์เชื่อไหมคะ
มันเท่ด้วยใช่ไหม เนี่ยค่ะฝีมือ ค่ะ
ดูสิ นี่ตัดต่อกับชีฟองและพันผูก
อ่า ชีฟองนะคะนางแบบของเราช่วงล่างโป๊เดี๋ยวไม่อนุญาตให้ถ่ายทำ <laughs>
เป็นเสื้อ <laughs> คนซื้อไปหมดเลย
คนซื้อไปหมดเลยนี่ค่ะเรามาดูว่านี่คุณไก่อุกัสนะคะเดินทางมาออกแบบที่เห็นนี่คือลงพื้นที่แล้วก็ดีไซน์ให้เห็นแล้วก็ตัดแล้วก็ส่งช่างเพราะว่าคุณไก่นอกจากจะเป็นดีไซเนอร์สามารถที่จะกำหนดเส้น ตำแหน่งของเนื้อผ้าอะไรนะลายเนื้อผ้าว่า
ใช่ ลาย จะวางแบบไหน
วางตรงนี้วางแบบเขาเรียกว่าวางแบบ
แล้วจะไหนตรงเก๋จะชิค
เนาะ
แล้วพวกนี้เป็น pattern ที่ไก่ทำเองนะคะ
อ่า
คือ pattern เนี่ยไก่จะไม่ทิ้งให้ลูกน้องทำหรือใครทำเพราะไก่เชื่อว่าตัวไก่เรียน
อืม
anatomy มา ไก่และเรียน art ไก่จะเข้าใจสรีระผู้หญิงได้ดีใครมีจุดอ่อนตรงไหนเราต้องปิดให้เขา
อืม
อยากให้เขาเด่นตรงไหนเราก็โชว์
อ๋อ
กับเขาตรงนั้น เพราะนั้นเนี่ยคือหัวใจหลักซึ่งแพงที่สุด บางทีมากกว่าดีไซเนอร์ด้วยซ้ำ
อืมใช่ไหมคะ
ก่อนที่จะมาเป็นชุดสวยๆเข้า shape เข้ารูป
ตัวนี้แหละตัวความสำคัญของการที่จะเป็นผ้า
ใช่
ชุดหนึ่งชุดที่สวยมาจากไอ้ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ คุณจะเย็บอย่างเดียวไม่ได้นะคะคุณเย็บเก่งใครๆก็เย็บได้ถูกต้องป่ะคะ
อ๋อ ใครๆก็เย็บสวยได้แต่ว่าต้องออกแบบ
ใช่ pattern
แพทเทิร์น
จะเป็นแบบนี้ไหมจะออกมาแล้ว cool แบบนี้หรือเปล่า
อ่า
มันอยู่ที่ pattern แล้วบอกอีกอย่างนะคะ ถ้าเกิดใครน้องๆชาวสุรินทร์สนใจอยากเรียนดีไซน์หรือ grooming การเป็นดีไซเนอร์เป็นช่างเย็บที่เก่งๆในอนาคต มาลงคลาสได้เลย เดี๋ยวเจอกันค่ะ
โอเคดูนะคะว่า คุณไก่ลงพื้นที่นะคะเพื่อชาวสุรินทร์ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นทุกท่านที่อยากเป็นนางแบบติดต่อมาได้เลยเบอร์ศูนย์คุณไก่สั้นๆก่อนเลยตอนเนี้ย
อีกครั้งหนึ่งนะคะ
อ่า
088
อ่า
969 1442 นะคะ
โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่ให้เกียรติในเพจของเรานะคะคิดว่าคนสุรินทร์ที่มาชมย้อนหลัง ก็สนใจอยากเป็นนายแบบ สนใจอยากเป็นนางแบบ แล้วก็อยากจะเป็นดีไซเนอร์มาร่วมแจมด้วย
ดีไซเนอร์
แล้วก็คนแต่งหน้าด้วย
ใช่ค่ะ makeup ตากล้องยินดีต้อนรับ welcome เลยค่ะ
ยินดีต้อนรับเลย เนาะ welcome เลยขอบคุณนะคะ นี่คือเป็นการออกแบบของคุณไก่โอกัสนะคะ
ค่ะ
เห็นไหมคะ
ขอบคุณเรื่องเล่าชาวสุรินทร์
เพจอย่าลืมเล่าที่สุรินทร์เหลา
<laughs> อย่าลืมเล่าที่สุรินทร์เหลา
เป็นการพ้องเสียงคือเหล้าคือสุรา
โอ
ก็เลยเป็นอย่าลืมเหล้า
้ อย่าลืมเล่าที่สุรินทร์เหลา
คนสุรินทร์ชอบห้อยท้ายคำว่าเหลาเหมือนเหลอ
<laughs> โอเค
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะชาวสุรินทร์บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ